ใส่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 
เขาเป็นนักร้อง
เขาเป็นนักร้อง
ที่นิสัยดี
เจ้านิสัยดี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 
ต่อจากนี้
เจ้าต่อจากนี้ดี
มีอะไรไหม
อะไรไหมไม่
เฮ้ยแอคโคช้าๆมันพูดไม่ทัน
ขยัน
เอาเหรอนี่ดีกว่า
อ่า
น้องชายนิสัยดีคนหนึ่ง
ครับ
ใครครับพี่ชูศรี
นักร้องเสียงสมัครแคมแม็กแคก
ใครวะ
โอ้อะไรนึกจะพูดอะไรก็พูด
เสียงอะไรสมเก๊กเก๊ก
ไม่มันต้องให้เข้ากันไง
อ๋อ
อ๋อ
หนุ่มนาเสียงเด็ด
เออ
ต่อ
สอนเพชรสอนสุพรรณ
อ่า
นักร้องขวัญใจคนเดิมของท่าน
เออ
สายันสัญญา
เออ
อ๋อ
นักร้องเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ
ไปแล้ว
เออ
แล้วต่อจากนี้ไปครับประธานธุรเกียรติ
นักร้องเสียงกำมะหยี่ชูศรีเชิญยิ้ม
ครับผม โอ้โหชีวิตกูแม่งเจอแล้ว
นี่มาแล้ว
หมอดูทายแม่น
ทายว่า
ทายว่าไง
ใกล้5 ทุ่ม จะมีหญิงแก่มาพัวพัน
นี่แหละแต่งตัวเหมือนออกมาจากต้นกล้วยจริงๆนี่
รับก่อนรับก่อนเร็วเข้ายืนเก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ตั้งแต่สุรพลตายกูเพิ่งได้ดอกกุหลาบเนี่ย พบกับนักร้องเสียงสมัยแอ๊ก ไม่เข้าเว้ย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามาไม่เข้า
นักร้องเสียงกุ๊กแก๊ก
ไม่ใช่
ไง
พบกับนักร้องที่ท่านรักบทเพลงที่ท่านชอบ หนุ่มนาเสียงเด็ด
ครับ
แหบมหาเสน่ห์
ครับ
ขวัญใจคนเดิมของท่าน
เอาสักคนหนึ่ง
ครับ
แจ็คธนพล
โว้ย
โอ้ย
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยผมประกาศดีกว่า
อ่ะ
ต่อจากนี้ไปครับประเด็นที่เกียรติ จดหมายลาจิ๋ม
เออ
แล้วก็ผลงานเพลง
ที่ทำชื่อเสียงให้เขาครับนั่นก็คือเพลงและแรกอะไรวะ งงไว้จำไม่ได้ละ
อะไรวะ อะไรวะ
แรกอะไรวะไอ้เบนเพลงช้าเพลงอะไรนะ คนที่เราคอย
คนที่รอคอย คนที่รอคอยและปัจจุบันนี้จดหมายลาจิ๋มท่านพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วรอยยิ้มที่ประทับใจ
โอ้โห
พร้อมทั้งเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับไอ้หนุ่มหน้าทะเลน เสียงเป็นเสียงสมัครแอคแจ็คธนพล
แจ็คธนพล
มันพูด แล้วมันเอ้ย
มันนึกจะพูดอะไรก็พูด
จดหมายลาจิ๋มครับ แดนเซอร์จ๋า มิกครับเปิดซาวกลองด้วยครับ
โอ้โหสีชมพูสวัสดีที่รัก ลาก่อนสามวัยพูดไปสามเชยอย่าหลอกกันเลยถ้าจิมไม่เคยรักพี่พี่รักจิมหมดหัวใจรักจิมและเจ็บทุกทีชี้ช้ำมากี่ปีจิมเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว
เฮ้เฮ้
ให้ผ่อนไหนปอนให้โอนค่าเทอมที่หลอกเดิมเดิมไม่เคยจะเปิดทางให้ต้องควักต้องจ่ายหน้าดู
จับมือด้วย จ้า
ยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายตัดตอนตัดใจพี่เอาจดหมายยัดซองส่งจิม
จ้า ขอบคุณแม่นิดเนี่ย
เขียนจดหมายลาจิม
หอมแก้มด้วย
จุดจิ้มจู่โจมแจ็ค
ถ่ายรูปได้แล้ว
เหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เค ยให้สวบจอยจนจบจริงๆแจ็คเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ็คจึงอยากจะโชว์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ๊ปอด้วย
เจ๊ปอ ชิงฉับพาทัวให้บัวหลงทาง
หอมที
อุตส่าห์จริงจัง้จิ้มยังจะคอยเลี้ยวหลบให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซบน้องจิ้มที่เขารอพี่คงไม่ขอให้จิ้ม
เอ ยเดี๋ยวชูสีว่า
แหกตา
แม่นิดมาแล้ว
เอ้ยฮึบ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  ขอบพระคุณคุณแม่นะฮะคุณแม่นิดสายบุญ
แดนเซอร์กิติมศักดิ์
โอ้โห ขอบคุณครับเฮ้ย
ขอบคุณแม่นิดครับที่ให้เกียรติพวกเรา
เอ้ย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 เขียนจดหมายลาจิมแจ็คแล้วจุดจบจิมจู่โจมแจ็คปุ๊บเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิมไม่เคยให้สวบจอยจนจบจริงจริงแจ็คเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ ชิงฉับพาทัวให้มัวหลงทางอุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยวหลบให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซบน้องจิ้มที่เขารอพี่คงไม่คบให้จิ้ม แหกตา น้องจิ้มที่เขารอพี่คงไม่คบจิ้มแล้ว แม่แก้วตา
เฮ้เฮ้หอมแก้มหน่อย ตบมือดังๆพวกเราขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพลงทุกท่านครับ ช่วยมาเอาแม่ลงด้วย
เฮ้ยเต็มที่ เต็มที่เลย
วันนี้นะฮะอนุโมทนาบุญร่วมกันทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะ
ครับ
วันนี้นะครับโดยเฉพาะคุณแม่นิสัยบุญนะฮะและคณะ
พาพวกเรามาทำบุญถึงที่นี่
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆครับ
วัดศรีดารามนะครับ
ขอบพระคุณทุกคนพี่ศรีนะฮะพี่ศรีเจ๊ปอพี่ปออยู่ไหน เต้นเพลงเดียวไปเลยเหรอ
อยู่ด้านหลังด้านหลังเต้นอยู่ด้านหลัง
อ๋อ เดี๋ยวมาเต้นสโลว์หน่อยฟังเพลงช้าคงรู้จักกันดีเพลงนี้
แม่นิดรออยู่
อาจจะรู้จักนะแม่เต้นสโลว์ได้ไหม
รอ ได้ทุกจังหวะแหละ
ไม่ได้นะ
ได้ทุกจังหวะแล้วขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
คนที่รอคอยไหม
ได้ แม่ผิวเลยคุณแม่ คุณแม่ผิว
แม่
ให้แม่เต้นให้แม่เต้นให้แม่เต้น
เฮ้ย
ชูสีไม่ต้อง
เฮ้ย ไม่ต้อง พี่ต้องมาเต้นกับแม่
เป็นผลงานที่ สร้างชื่อเสียงให้กับคุณแจ็คธนพลนะครับ
เดี๋ยวฟังเพลงสนุกกัน แป๊บเดียว จ๋า
คนที่รอคอ้ยครับ
โอ ขอบคุณครับขอบคุณมาก อยู่นี่เหรอ
โอ้คุณแม่ได้เยอะกว่านักร้องอีก
ได้มาพบเธออร่อยเหมือนกัน
แหม เค็มสะใจจริง
เชียบ
ๆอร่อยอร่อย
ฟังเพลง โอเคไหมแม่
อะไรแม่ยังอยู่
ไม่
แม่โอเคนะ
คุณแจ็ค
หัวหน้าแดนเซอร์
อะไรพี่
คุณกับแม่อยู่บนเวทีแม่ได้ดอกไม้มากกว่าคุณอีก
มันก็ต้องรู้ชั่วโมงนี้ใครฮอตกว่ากัน
ใครฮอตกว่ากัน
ครับ
แหม่